เจ้าหน้าที่ก็มาเห็นไหมน้องนั่งอยู่ในรถอย่างเงี้ยค่ะ น้องไม่ยอมลงจากรถในตอนแรกแล้ว ผู้ใหญ่ทุกคนงงเอ้าหนู หนูขับรถกระบะเลยเหรอ
ตัวเล็กมากอ่ะ
ตัวเล็กมากเกิดอุบัติเหตุนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็มาช่วยเหลือน้องคนนี้ค่ะคือตอนแรกในความเข้าใจของทุกคนน้องบอกน้องอายุสิบสามทุกคนก็เข้าใจว่าน้องสิบสาม สิบสามก็ว่าแย่แล้วนะสิบสามขับรถเนี่ยขับรถกระบะพุ่งชนท้ายรถบรรทุกหกล้ออย่างแรงเลยค่ะและหน้าอกน้องไปกระแทกกับพวงมาลัยบาดเจ็บด้วยนะตรงบริเวณแยกไฟแดงอำเภอบึงสามพันเพชรบูรณ์นะคะสอบถามน้องน้องบอกว่าหนูขโมยรถพ่อมา
ที่ว่าเขามาชนนี่คือยังไงอะพี่ ชนปกติเลย
หนูขับหนีออกมาจากบ้านที่กรุงเทพตั้งแต่เมื่อคืนหนูอยากไปหาแม่ที่อำเภอชนแดนเพชรบูรณ์
คือพี่ติดไฟแดงอยู่
ทุกคนก็เห็นใจสงสารเนาะจนกระทั่งช่วงเช้าค่ะรถไปชนท้ายรถบรรทุกแบบนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็พยายามถามสาเหตุว่าหนูทำไมหนูถึงขับรถออกมาหาแม่คนเดียวแบบนี้แล้วพ่อเนี่ยไม่ตามหาหนูแย่แล้วเหรอลูก หนูไม่ตอบอะไรอีกเลยหนูได้แต่นั่งนิ่งๆอยู่ในรถตามภาพที่เราเห็นเนี่ยนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เลย